สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะพบพ้อกับช่องของเฮานะครับ จ่าแซม ชาแนลของเฮาคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งเหรียญนะครับ เหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ถ้าพี่น้องเห็นก็เก็บไว้นะครับ เป็นเหรียญ 10 นะครับ ปี พ.ศ. 2533 พี่น้อง ราคาที่นักสะสมเขาเล่นกันก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทแล้วนะครับ สำหรับเหรียญปี พ.ศ. เหรียญนี้นะครับ ปี 33 พี่น้อง ถ้าใครเห็นก็เก็บมาขายได้นะครับ จาก 10 บาทอาจจะเป็น 400,000 ได้พี่น้อง เหรียญนี้นะครับ รับซื้อทั่วไปเลยนะครับ บ่แม่นแต่ผมรับนะครับ ร้านทางอื่นเขาก็รับนะครับ บ่ว่าจะเป็นร้านปานัน ร้านที่เขาเจ้าดังๆ เขาเจ้าก็รับนะครับ รับซื้อนะครับ สำหรับปี 33 นะครับ อันนี้ก็ต้องเท้าความไปว่านะครับ เป็นหยังมันจั่งราคาแพงนะครับพี่น้อง เพราะว่ายอดผลิตนะครับ เหรียญปี 33 เนี่ยนะครับ มีแค่ 100 เหรียญนะครับพี่น้อง มีแค่ 100 เหรียญครับ ทั่วประเทศนะครับพี่น้อง ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมนะครับ เก็บมาขายนะครับ จาก 10 บาท อาจจะได้ 400,000 บาทนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ผมฝากไว้แน่นะครับ ถ้าเห็นก็ติดต่อผมมาก็ได้ครับ ถ้าบ่รู้สิไปขายไสนะครับ ผมก็รับซื้อคือเก่าพี่น้องนะครับ ก็มื้อนี้ก็ได้ของเข้าใหม่มาหลายพี่น้อง ผมก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ของเข้าใหม่รับมาแล้วนะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งพี่น้อง ผมฝากกดซับสไครบ์นะครับ ช่องผมนำนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้นำนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมมีของมาแจกพี่แจกน้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เบิ่งให้จบนะครับ เดี๋ยวผมมีของแจกนะครับ เป็นเหรียญนะครับ แจกพี่แจกน้องนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับ ผมรบกวนหนึ่งคอมเมนต์ครับ ใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ให้ผมหนึ่งคอมเมนต์นะครับ สมมติมี 10 คนคอมเมนต์นะ ผมก็จะจับฉลากให้ มีแค่เหรียญเดียวพี่น้อง แล้วผมจะส่งให้ตามที่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมติดต่อไปขอที่อยู่นะครับ ผมก็ฝากแชร์คลิปให้ผมนำนะครับ พี่น้อง ก็พร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ
ครับพี่น้อง บาดนี้กะผมก็จะพามาชมนะครับ เหรียญนะครับ ที่ผมได้มานะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ หลวงปู่ดุล เหรียญเนื้อนวะนะครับ ฉลุนะครับ ปี พ.ศ. 2521 นะครับพี่น้อง เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ วัดบูรพารามสุรินทร์นะครับ ข้างบนก็จะเป็นตาพศนะครับ ก็ จะมีโค้ดอยู่นี่นะครับตอกโค้ดนะครับพี่น้อง ผมบ่ได้เอาแว่นขยายมานะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ได้มานะครับพี่น้องรุ่นแรกหายากแล้วครับพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ รัชกาลที่9นะครับ น่าจะเป็นกาญจนาภิเษกนะครับ น่าจะเป็น6รอบนะครับตัวเหรียญนี้นะครับ เนื้อเงินนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง นะครับ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่5พี่น้อง เหรียญรัชกาลที่5นะครับ ข้างหน้าเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเหลื่อมงามพี่น้อง ข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะเป็น ตราจปรนะครับจปรสีเงินนะครับพี่น้องอยู่นี่ นะครับ อันนี้ก็จัดสร้างเมื่อนะครับพ.ศ. 2536พี่น้อง นี่นะครับ มีพ.ศ.บอกสวยงามนะครับพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นเบี้ยแก้พี่น้องนี่นะครับ เบี้ยแก้นะครับ อันนี้ก็เป็นของผมแต่โดนแล้วล่ะ ผมก็ไปค้นเอาอยู่บ้านมานะครับ พุทธคุณก็แก้เรื่องร้ายกลายเป็นดีนะครับไผมีก็พกติดโตไปนะครับแก้คุณไสยมนต์ดำทุกอย่างนะครับ พี่น้องสำหรับเบี้ยแก้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น ธนบัตร100นะครับ100หยังผมก็บ่รู้จักดอกพี่น้องเงินประเทศใดบ่ครับไผมีความรู้ก็บอกผมนะครับ น่าเบิ่งจากภาษาแล้วก็น่าจะเป็นของจีนบ่จีนก็ไต้หวันพี่น้อง นี่ครับ100 100หยวนบ่พี่น้องเบิ่งซอยผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องที่ผมได้มาวันนี้นะครับ แล้วก็ได้นี่มานำพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ ชุดมหาราบ ใหญ่นะครับ วัดถ้ำผาแด่นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง นะครับที่ระลึกจุลกฐินพี่น้อง ข้างในก็จะมีพระปิดตามีเป็น เขาเอิ้นเบญจะบ่พี่น้องชุดเบญจะพี่น้อง เบญจภาคีพี่น้องวัดถ้ำผาแด่นพี่น้อง ปีพ.ศ. 2558ครับ นี่ครับ เปิดข้างในมาก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวพี่น้อง ก็ ที่ผมได้มามื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็จะประมาณนี้พี่น้อง
ครับพี่น้องก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ผมมีเหรียญแจกพี่แจกน้องนะครับ เป็นเหรียญที่ผม รับมากับมือนะครับ ผมก็ได้ไปสร้าง เจดีย์นะครับหลวงตาบัวนะครับ ที่วัดภูผาแดงนะครับอยู่หนองวัวซอนะครับ เจดีย์ ผมก็รับเหรียญมาจากหลวงปู่ลี่นะครับ ซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ องค์ปู่นะครับ ผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะครับ เกจิสาย หลวงตามหาบัวนะครับ ของเฮานะครับ ครูบาอาจารย์เฮานะครับ สายกรรมฐานพี่น้อง ผมก็ได้รับเหรียญนี้มานะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็จะให้พี่จะให้น้องนะครับ มันมีทั้งหมด2เหรียญนะพี่น้อง แต่ว่าผมจะให้เหรียญหนึ่งผมจะเก็บไว้เหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ลี่นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสไปซอยงานเพิ่นนะครับ ก็ได้รับมานะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมจะส่งให้ตามที่อยู่นะครับ ผมรบกวนพี่รบกวนน้อง กดไลค์ให้คลิปนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมหนึ่งคอมเมนต์ครับ แล้วผมจะจับสลากนะครับ แล้วก็ส่งให้พี่น้อง นี่ครับเหรียญนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้นะครับ พี่น้อง อย่าลืมนะครับ ผมฝากช่องผมนะครับ จ่าแซม ชาแนลนะครับ ช่องนี้นะครับ กดติดตามให้ผมนำนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญนะครับ แล้วก็การสะสมนะครับ แล้วก็ราคาต่างๆนะครับ เป็นความรู้นะครับเหรียญนะครับ การรับซื้อทั้ง พระเก่านะครับ แล้วก็เหรียญเก่านะครับ พี่น้อง กับผมก็บ่ได้ซื้อทั้งเบิดนะครับ มันก็ต้องเบิ่ง เหรียญที่มันหายากอีหลีพี่น้องก็มีคนส่งมาให้ผมเบิ่งหลายนะครับ มีคนส่งมาให้ผมเบิ่งหลายอีหลีครับ ที่ผมลงคลิปไปนะครับ แต่ว่าบางเหรียญเนี่ย ราคาหน้าเหรียญ5 บาทจังซี่ครับ ผมเบิ่งแล้วตำหนิมันบ่ได้นะครับ ตำหนิบ่ได้ปุ๊บผมก็รับซื้อได้แค่20 30นะครับ มันเสียเวลาพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้ติดตามคลิปผมแล้วก็เบิ่งตำหนิเหรียญนะครับ ถ้าใครมี ติดต่อผมมานะครับ ผมไปรับซื้อฮอดที่นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็คงพอเท่านี้ครับพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ